ทางปากท่อเขา
นี่ครับทุกคนครับมาดู เฮลิคอปเตอร์นะ โอ้บินมาทางเราด้วยครับ
เราจะมีมารับเก็บพี่หรือเปล่า
เนี่ย บินมาทางนี้ด้วยนะครับโอ้โหนะ เดี๋ยวจะไปขอนั่งเฮลิคอปเตอร์ดูการทำงานของเจ้าที่บ่
โอ้น่านั่งได้เนาะ แต่ว่ามันบินนั่งอยู่หรือเปล่า
ดู โอ้คันนี้เป็นสายยางนะเนี่ย
สายดูดสายดูด
เขาคันนี้บินต่ำที่สุดแล้วเวลาดูดน้ำ โอ้บินคว่ำหัวเราเลยครับทุกคนโอ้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  โอ้ ไปแล้วดู ปไปแล้วนะครับ เอา นาทีระทึกครับวันนี้
นาทีระทึก เปิดให้
ฮะ ระทึกดูไฟลุกอีกแล้วทุน
ไฟลุกท่วมเลยครับ
ป้าทุกคนครับยิ่งเดินน้ำไฟยิ่งแรงครับ
เอาไม่ใช่เอาน้ำมันมาลดบอก
โอ้ย
เนอะ
ไม่อะไรมันก็ไม่แรงจังเลย
เมื่อกี้พี่เห็นไอ้นั่นไหม ต้นไม้ล้มไหม
เออไม่เห็น
ฮักเลยอ่ะต้นหนึ่งอ่ะผมถ่ายไม่ทันแต่มองไปโอ้้ต้นไม้ฮักเลยอ่ะฮะนิ่งๆดีกว่า
โอ โอ้ตรงนี้ไฟแรงมากครับทุกคนครับ
นิ่งนะนิ่งนะโอเคนิ่งแล้ว
ครับตอนนี้ก็เนี่ยฮะเราจะเห็นเฮลิคอปเตอร์นะวนไปวนมาครับตักน้ำนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูครับ มันจะปล่อยยังไง เนี่ยฮะตักมาแล้วก็เนี่ยฮะ ตอนนี้ก็ ตรงที่ไฟปะทุเห็นไหมฮะดู ปืด จุด หมดละ ลงไปแล้วฮะเป็นละอองน้ำลงไปแล้ว อ้าวพี่น้อง มันสีดำไปแล้วเดี๋ยวครับมันน้ำมันน้อยมากเลย <laughs> แต่ว่าคันจะเอาน้ำจากข้างล่างฉีดขึ้นไปก็ไม่ได้เนี่ยมันสูงเนาะ เนี่ยหลังจาก ปล่อยน้ำเสร็จแล้วก็นี่ครับวิ่งมาตักน้ำที่อ่างเนาะ เนี่ยฮะการทำงานของเฮลิคอปเตอร์นะครับวันนี้ โอ้ ปฏิบัติการดับไฟป่าครับ วันนี้ที่เขาวังลี นะอีกหนึ่งวัน ไปแล้วนุ่น โอ้โหครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับ เฮลิคอปเตอร์นะ วันนี้สองลำนะครับสีส้มกับสีดำเนาะ สีส้มเนี่ยเป็นของปภว่าดิฮะ
โอ้โห
นี่ฮะ ดูเขาปล่อยน้ำครับปื๊ด จะเห็นได้ว่า
เปิดนั่นเลยอย่างเงี้ยเขาเปิด นั่นเขาจะเปิดฝาข้างล่างเลยอ่ะเทลงเลย
ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าที่จะเน้นเฉพาะช่วงนี้นะ
มันจะลามลงมาข้างล่างนี้เนาะ
กลัวลามมาข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะกลัวลามเพราะว่า ตรงเนี้ย บางทีมันเป็นป่ารกด้วย
อืม
ถ้าลามลงมาเจ้าที่ข้างล่างอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้
เป็นป่าไผ่นะเห็นไหม
เป็นป่าไผ่
เข้าป่าไผ่ได้หรือเปล่านะ
นี่ฮะตอนนี้ก็
ลำ
สีส้มลำสีส้มนะครับบนไปที่ห้วยปือ อ่างเก็บน้ำห้วยปือ ปึ๊บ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  ดูดเอาน้ำจืด นี่ฮะ ไปที่ห้วยปือด้านโน้นนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้วยทราย เอ้ยทำไมเขาไม่เอาห้วยทราย
ตักยากมั้ง
น้ำอาจจะตื้นนะ
ยาก
เขาต้องหามาตรงที่น้ำลึกๆหน่อย ไม่แน่นะเอาห้วยทรายตักไปตักมาน้ำแห้งทำไงปลาอยู่ยังไงใช่ไหม
แต่มันเยอะกว่ามั้ง
มันเยอะกว่า ฮะ คันหนึ่งไปตักนะก็จะเปลี่ยนกันมาใช่ไหมฮะวนกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ระยงระยิง
ฮะ เนาะแต่ว่าโอ้ผมดูแล้วนะ มันไม่ใช่ เรื่องเล็กๆนะ กว่าจะได้น้ำมาจากอีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งเนี่ยฮะดูสิ การทำงานถือว่ามีอุปสรรคมากนะครับเพราะว่า คือไฟมันไหม้อยู่บนยอดเขาอะ ภูเขาอะทีเนี้ย
เนี่ยคนเดินเปล่าตีนเปล่าต้องขึ้นไปถึงข้างบนได้เพื่อที่ทำแนวกันไฟนะ
ใช่ มัน
ขึ้นไปเตียงบนแล้วนะ
ปล่อยตรงนี้ไฟแรงครับปล่อยแล้วไปแล้วจืด ยวบ ระเหยกลายเป็นไอน้ำไปแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงดินเลยนะ ยังไม่ถึงไฟกลายเป็นไอน้ำไปแล้วตอนนี้นะ เพราะว่าไฟมันแรงแรงกว่าน้ำนะ นี่ฮะ
เที่ยวเข้าไปแล้วเนี่ย
โอ้
10 กว่าเที่ยวได้แล้วมั้ง
ครับ10 กว่าเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้จะปิดจ็อบให้ได้ ปิดได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ว่าจะปิดให้ได้นะ
ปิดได้
เพราะมันเลยมาวันที่4แล้วอะตอนนี้ สัตว์ปอกสัตว์ป่าตอนนี้ก็
กระจายหมดแล้วเนาะ
โอ้ยหนีกันไปอีลุงตุงนังกันตอนนี้เห็นบอกว่าเขาบอกว่าข้ามเขาไปฝั่งนู้นนะทางนู้นจะเป็นแอ่งน้ำนะ
อืม
เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นแอ่งน้ำนะข้ามเขาลูกนี้ไปอ่ะ
เป็นซับเขาเรียกซับเนาะ
เป็นแอ่งน้ำเป็นฝั่งอ่ะแล้วก็มันจะมีเทือกเขาอีก ตรงกลางก็จะเป็นแอ่งน้ำเป็นเวิร์ก
ไม่ลุกดูพี่ไฟดำขึ้นเลยนะ
นะ
ควันดำขึ้นเลยอ่ะ
นี่ครับเฮลิคอปเตอร์ฮะ โอ้บินสื่อหัวเราเลยตอนนี้ฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะบินสื่อหัวเราเลยนะฮะ โอ้ นะ ข้ามหัวเราไปแล้วครับตอนนี้ฮะ นี่ฮะโอ้โห ไปแล้วฮะ วันนี้นะครับ เจ้าที่ร้อยกว่านายทำแนวกันไฟบนภูเขานะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเอาใจช่วยกันนะครับ
ควันไฟ
เพราะว่า
แรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย
อากาศร้อนมากนะ
แล้วลมด้วยนะตอนนี้
ลมตอนนี้มีลมด้วยนะฮะ
ลมด้วยนะ
อากาศร้อนมากนะเจ้าที่ร้อยกว่านายอยู่บนยอดเขาตอนนี้ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร
อุ้ยพี่นู่นไฟลุกท่วมเลยนู่นข้างบนนู่น เห็นไหม
ครับ ฝั่งนั้นนู้นก็จะเป็นแอ่งน้ำเป็นทุ่งนะเห็นบอกนะผมว่าสัตว์ป่าน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะผมว่าตอนนี้
มันก็ต้องหนีนะเนาะ
น่าจะไปอยู่ตรงนั้นนะฝั่งนู้นนะเห็นมันเห็นควันไฟมันคงตกใจนะ ฮะ
แต่ที่หนีไม่ทันนี่เด้เนาะ
เห็นชาวบ้านบอกว่ามีเมื่อวันก่อนมีลิงบ่ลงมานะ วิ่งเข้า
ดูไฟดูเนี่ยถ้าเป็นกลางคืนนะพี่นั่นน่ะแรงขนาดไหน
บ้านชาวบ้านนะ
ตรงควันดำๆอ่ะ เนี่ยเปลวไฟนะครับเนี่ย
เปลวไฟ
เปลวไฟนะครับเนี่ย
อยู่บนยอดเขาครับ เนี่ย
เริ่มลามดูดีนะ
มาอีกแล้วเฮลิคอปเตอร์ฮะดูดิ คันเล็กๆก็คิดดูแล้วกันคันใหญ่ๆมองตรงนี้เล็กนิดเดียว แสดงว่ามันไกลมากนะ ปืด ปืด ปล่อยยับยังครับปล่อยยังปล่อยยัง ปล่อยแล้วฮะ จืดเดียว หมดแล้ว <laughs> จืดเดียว เอา ทุกคนทุกท่านครับวันนี้มาร่วมส่งกำลังใจให้กับทีม กู้ภัยเนาะในการดับไฟป่าครั้งนี้ นะไฟป่านครนายกจะดับหรือไม่ดับวันนี้มาดูกันครับ
ที่นครนายกนะครับไฟป่า